สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Tarot Tales Tarot Time ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปที่เราจะมาเปิดกันในรูปแบบของ Random ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใครที่คลิกเข้ามาแสดงว่าพลังงานพาเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะ เราไม่ต้องเลือกกองกันนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูหัวข้อกันว่าถ้าเราง้อเขา เขาจะกลับมาไหมนะคะ ถ้าเราพยายามต่อไปเนี่ยความสัมพันธ์จะยังกลับมาหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเช็คพลังงานของเพื่อนๆกันก่อนเนอะว่าตอนนี้พลังงานฝั่งเราเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของทางฝั่งเขากันนะคะ มาเรามาดูกันสิว่าฝั่งเราเป็นยังไง ยังผูกพัน ยังค้างคา หรือว่าเหนื่อยแล้วเนอะ ดูใบขยายเพิ่มอีก หนึ่งใบนะคะ อ้าว ได้เป็น The Death แสดงว่าทางฝั่งเราก็เริ่มรู้สึกว่า เออ ง้อเหนื่อยแล้วนะ <laughs> ไม่อยากจะง้อต่อแล้วนะ อืม คือลึกๆแล้วนะคะ พลังงานของเก้าถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานที่ บอกว่าเรายังคิดถึงเขานะ เรายังอยากมีเขาในชีวิตนะคะ อยากกลับไปอยู่ในจุดที่รู้สึกแบบ เอิ่ม อิ่มใจ ยังนึกถึงความรู้สึกความสุขแบบเดิมๆนะคะ คือทุกวันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยากง้อเขาเพราะว่าอ่อนแอนะ แต่ว่ามันก็เป็นเพราะว่าแบบ เราคิดถึงเขาจริงๆอะ เรารู้สึกว่าไอ้วันเวลาดีๆที่มันอยู่ด้วยกันเนี่ย คือเรารู้สึกว่าเราคิดถึงมากจริงๆนะคะ แต่ว่า คำขยายที่มันเป็น The Death เนี่ย มันเหมือนมันออกมาเพื่อที่จะบอกว่า อืม เราเองก็ส่วนหนึ่งอะ มันก็ยังยึด มีผูกกับความยึดติดอยู่บ้าง ผูกกับความเคยชิน หรือว่ายังมีการผูกกับความเสียเขาไปนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันก็ดูเป็นความสุขที่จริงแหละ แต่ว่า อืม มันก็เป็นความ เอ่อ บริบทของการที่ดึงพลังงานเราแรงเหมือนกัน อืม คือบางส่วนเนี่ยตัวเราเองอะก็รู้สึกว่าเรานึกถึงความ ความสุขในรูปแบบเก่าๆ แต่เราเองก็ไม่ได้แน่ใจหรอกนะว่าเรารักเขาหรือเปล่านะคะ มันเหมือนกับว่าบางทีเนี่ย ทุกวันนี้ที่เราง้อเขาอะ เราก็ง้อเพราะว่าเราแบบตัดใจไม่ได้ หรือว่ามันหลุดจากวงเดิมไม่ได้นะ แต่ถามตัวเองว่ายังรักไหมอะ ก็ ก็คือเหมือนแค่ยังรู้สึกดีกับวันเก่าๆ อืม คือเรา เราอะแบบ เราอยากได้เขากลับมาแหละ แต่เราก็ไม่ได้อยากได้เขากลับมาแล้วเราจะต้องเจ็บซ้ำเหมือนเดิม คือถ้าเขากลับมาแล้วแบบ มันจะต้องกลับไปทะเลาะกันเหมือนเดิม หรือว่ามีปัญหาในเรื่องเดิมอะ เออ เราเองก็อยากจะปล่อยเหมือนกัน อืม คือพลังงานมันยังเป็นความสุขนะเวลาคิดถึงเขานะคะ หรือว่าคิดถึงแบบวันดีๆเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่า อืม จะต้องกลับไปวนลูปเดิมอะ เออ เราก็ ก็ลังเลอะไรอย่างเงี้ย อืม เรามาดูพลังงานของเขากันดีกว่านะคะว่าแล้วเขาเป็นยังไงบ้างนะ ว่าแบบ เออ ถ้าสมมติว่าเราง้อเนอะ พลังงานของเขาตอนนี้เนี่ยเป็นพลังงานประมาณไหนนะคะ อาจจะเงียบไปหรือเปล่า หรือว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม พลังงานของเขาได้เป็น ห้าดาบนะคะ Five of Swords ขอคำขยายหนึ่งใบ ได้เป็น Guardian of Pentacles อืม ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ของเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ ทะเลาะอะไรกันมาเนอะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ล่าสุดของความสัมพันธ์ หรือว่าล่าสุดที่คุยกันเนี่ย ตัวเขาเองมันก็เหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาชนะนะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าการถกเถียงครั้งล่าสุดเนี่ย เขาเป็นฝ่ายได้เปรียบนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แฮปปี้นะ คือตัวเขาเองเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงเหมือนกัน แต่ว่าการที่เขาเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขามีเรื่องที่เคยติดอยู่ในใจเขามาก่อนนะคะ มีแผล มีเรื่องที่คาใจ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นภาพปัจจุบันเนี่ยนะคะ เขาก็มองว่าถ้าเขากลับมา ถ้าเรากลับมาคุยกัน เรามาอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเจ็บอีก เขาขอถอยดีกว่านะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักนะ มันก็เป็นการรักแบบ ฉันก็รักเธอนะ แต่ฉันก็รักตัวเองด้วย อะไรประมาณนี้นะ อืม เรายิ่งได้มาเป็น เอ่อ Guardian of Pentacles เป็นคำขยายนะคะ เขาเลือกที่จะเลือกความมั่นคง เลือกความสบายใจ หรือว่าความปลอดภัยของหัวใจเขาเองก่อนมากกว่าเนอะ ตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นอยู่ในโหมดของการ เอ่อ โฟกัสชีวิต โฟกัสสุขภาพ การเงิน โฟกัส เอ่อ การงานของเขา แล้วก็ตัวเขาเองมากกว่า เอ่อ อะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขากำลังมองไปข้างหน้า แล้วก็กำลังสร้างพลังงานดีๆให้ตัวเองอยู่ แล้วก็ไม่อยากเสี่ยงกับความสัมพันธ์ที่จะทำให้พลังงานมันตกลงมา อืม ก็ถ้ามองอ่ะ คือถ้าเขาแบบนึกถึงความสัมพันธ์แล้วจะกลับมาเนี่ยมีโอกาสไหมนะ เราว่ามันยังมีโอกาสนะคะ แต่ว่า เออ มันจะต้องสื่อให้เห็นว่าแบบถ้าเขากลับมาเนี่ย เราจะไม่ทำมันพัง หรือว่าเขาจะไม่ได้ต้องเหนื่อยอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า เฮ้ย เราถ้าเรา take action ล่ะ ถ้าเราแบบแสดงความชัดเจนเลยว่า เออ เธอกลับมาเถอะนะคะ เราง้อเต็มที่เลยเนี่ย เขาจะกลับมาไหมนะ จะได้คำตอบออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ลองดูว่าเป็นยังไง คือตอนนี้อารมณ์ของเขามันเป็นอารมณ์ของแบบไม่ค่อย ไม่ ไม่อินดราม่าแล้วอะ เออ อยากจะโฟกัสชีวิตตัวเอง อุ๊ย ได้เป็น The Empress ยังมีความหวังนะเนี่ย อืม คือถ้าเพื่อนๆง้อด้วยการใช้อารมณ์เนี่ย เขาจะตั้งการ์ดทันทีนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเอาเหตุผลแล้วก็เอาแบบเรียกว่า เอ่อ สิ่งที่มันจับต้องได้อะไปคุยกับเขาเนาะ ไพ่ออกมาแบบเนี้ยมันค่อนข้างมีข่าวดีนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นข่าวดีแบบมีเงื่อนไขนิดนึง อืม คือมันมีทางรอดนะคะ เอ่อ สมมติว่าเพื่อนๆง้อนะ ไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของจักรพรรดิดีเนาะ เขามีพลังงานของความเป็นผู้ใหญ่ มีความ มีพลังงานของคนที่พร้อมจะรับฟังเหตุผล แต่ก็ต้องเป็นเหตุผลที่มัน มันดูสมเหตุสมผลนะ อืม คือแต่หลังจากที่ง้อแล้ว อ่า มีความเป็นไปได้มากว่าเขาจะยังรู้สึกถึงความอบอุ่น ความผูกพัน ความเป็นบ้านนะคะ เขาจะไม่แข็งใส่เราเหมือนเดิมละ มันยังมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดกันและกันอยู่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดึงดูดสูงมาก อืม ตัวเขาเองค่อนข้างเป็นคนใจอ่อนนะ แบบเป็นคนขี้สงสารน่ะ ถ้าสมมุติว่าเราง้อด้วยพลังงานของความใจเย็น ไม่กดดันเขานะคะ มันจะได้ผล แต่ถ้าเราไปง้อด้วยอาการแบบ เอ่อ ฟูมฟาย อารมณ์แบบ ใช้อารมณ์ง้ออะ แบบเหมือนถ้าเราวิ่งเข้าไปหาเขาเพื่อ เราบอกว่า เฮ้ย ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ เธอกลับมาเถอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเงี้ย เขาจะตั้งการ์ดเลย เขาจะเหมือนแบบ เฮ้ย ไม่เอา ถ้ากลับมาแล้วฉันต้อง เอ่อ ดีลกับอารมณ์อีก ดีลกับพลังงานขึ้นๆลงๆอีกเนี่ย เขาจะไม่กลับมานะคะ ก็ เอ่อ มีความเป็นไปได้นะที่มันจะสำเร็จด้วย ด้วยหกเหรียญออกมานะคะ คือมันจะสำเร็จแบบสมดุล หมายความว่าการให้และการรับเนี่ยมันจะต้องเท่ากันเนอะ เราจะต้องไม่ได้เข้าไปแล้วเปิดไพ่ง้อฝ่ายเดียว มันจะต้องไม่ใช่การยอมทุกอย่าง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าไปแล้วเราบอกว่า เฮ้ย เรา เราง้อ เรายอม เรายอมเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มัน เขาจะรับรู้ได้ว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นแค่การง้อเพื่อให้กลับมาเท่านั้น แต่ว่าตอนที่ทำจริงเนี่ยจะทำไม่ได้นะคะ สิ่งที่จะง้อแล้วสำเร็จเนี่ยมันคือ เอ่อ เป็นการพูดถึงว่า ถ้า เรากลับไปเราจะขอทำยังไง แล้วอะไรที่เรา เอ่อ อยากจะให้เขาทำหรือว่า เอ่อ ปรับแก้นะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันต้องเป็นการคุยกันให้มันเกิดการรับและให้ของทั้งสองฝ่าย มันถึงจะมีโอกาสสำเร็จเนอะ คือมันจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราไม่ยอมเสียคุณค่าในตัวเราเอง อืม เรามองนะว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเราง้อเขาเนี่ยมันจะ มันจะได้เกิดการกลับมาคุยกัน เกิดความสัมพันธ์ในการที่แบบกลับมาใกล้กันอีกนะคะ แต่ว่า อืม จะได้ไปต่อในระยะยาวไหมเนี่ย เพื่อนๆจะต้อง เอ่อ ยืนยันในพลังของการที่ให้และรับอย่างเท่าเทียม แล้วก็มีเหตุผล จะต้องไม่เอาอารมณ์ขึ้นมาเป็นจุด เอ่อ จุดสำคัญแบบที่สุดอะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบขยายของ เอ่อ บทสรุปนิดนึงเนาะว่าไพ่มองบทสรุปนี้ยังไงนะคะ ได้มาเป็น feeling เดี๋ยวเราขอเปิดเป็น เอ่อ Oracle เพิ่มสักใบหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเปิด Oracle ของความสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่าไพ่มองบริบทของ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นยังไง อืม เอาอันนี้ออก Children อืม จาก Oracle ที่ออกมาแบบนี้นะคะ คือ เอ่อ ไพ่อยากจะบอกเนอะว่า อยากจะให้ อืม เพื่อนๆรู้รับรู้ความ ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าฝืนยอมรับความสัมพันธ์ ถ้ารู้สึกว่าใจเราเองก็ยังไม่ได้ผูกพันกับ กับเขามากพอ หรือว่ายังไม่ได้รู้สึกลึกมากพอนะคะ คือเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ก็ต่อเมื่อซื่อสัตย์กับอารมณ์ของตัวเอง ไม่ใช่แค่อารมณ์ของการเอาชนะ แต่ว่าเป็นอารมณ์ที่รู้สึกลึกซึ้งกับเขาเนอะ แล้ว เอ่อ มันจะต้องไม่ใช่ความพยายามในการบอกตัวเองว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นี้มันโอเคอะ ฉันอยากได้เขากลับมาอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ไม่อยากให้ เอ่อ เอาตัวเองไปผูกอยู่กับความสัมพันธ์โดยที่แบบ ยังไม่ได้คิด คิดจริงๆอะว่า เออ เราอยากได้เขากลับมาเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ได้เป็น keyword ที่เป็น children ออกมานะ คือตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความอบอุ่นมากนะคะ ก็คือว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มัน มัน มันจะดีกับเพื่อนๆเนี่ยค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่แบบใช้พลังงานที่มันเป็นความรักแบบใสๆอะ ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องเอาชนะ ไม่ต้องยอมแพ้ คือ คือเราจะต้องมีเป็นการคบกันแบบที่ไม่ต้องคาดหวังกันมากอะ สื่อสารกันด้วยความจริงใจนะคะ ไม่ใช้เกม แล้วก็ไม่ใช่อีโก้นะคะ เราต้องสามารถที่จะหัวเราะได้เล่นได้เป็นตัวเองได้เหมือนกับที่ เอ่อ เด็กๆเขาเล่นกันอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ไม่แบกอดีตมาลงโทษกันตลอดเวลา ความรักจะดีขึ้นได้ถ้าสมมติว่า เอ่อ เราคุยกันเหมือนคนที่อยากจะเข้าใจกัน ไม่คุยกันเหมือนที่คนที่อยากจะเอาชนะนะคะ ก็ อื ม ในบางบริบทนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะ อยากจะง้อเขาสำเร็จจริงๆเนี่ย การใช้เด็กเป็น อืม สะพานเชื่อม เช่น อาจจะเป็นแบบส่งคลิปเด็กๆน่ารักๆให้ดูเยอะๆ หรือว่าใช้หลานในการช่วย หรือ เอ่อ สำหรับบางเคสบางกรณีที่แบบมีลูกด้วยกันแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะใช้ลูกเป็นกาวใจในการเชื่อมได้เนาะ ก็ อืม ไพ่ออกมาแบบนี้เนี่ย คือก็ไม่ได้บอกให้เพื่อนๆแบบฝืนรักไปต่อ แต่ว่าอยากจะบอกให้แบบรู้สึกกับมันจริงๆนะคะ คืออะไรก็ตามที่ไม่รู้สึกก็ไม่ต้องรีบรับมันกลับมาเนาะ แต่ว่าถ้ารู้สึกแล้วเนี่ยก็ยังเชียร์ให้มีความรักกันแบบเด็กๆเนาะ มีความรักกันแบบที่ไม่ได้คาดหวังใส่กันมากเกินไปนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถค่อยๆฟื้นได้เอง อืม ก็ อืม ความรักของเพื่อนๆนะคะ ก็คือแบบไม่ต้องเก่งอะ ขอแค่จริงใจก็พอนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็เป็นรูปแบบของ Random นะคะ ถ้าสมมติว่าตรงกับ เอ่อ สถานการณ์เพื่อนๆก็คอมเมนต์เล่าให้เราฟังหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าชอบการอ่านคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ